นี่แกกล้าแย่งแฟนเจ้านายงั้นเหรอ รู้จักคุณไอซ์ด้วยเหรอ เพื่อแย่งคุณไอซ์เนี่ยไปจากคิม ฉันไล่แกออก
เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ
นางอิงฟ้า นี่แกกล้าแย่งแฟนเจ้านายงั้นเหรอ ถึงว่าสิ คุณไอซ์เนี่ยไม่มาพูดเรื่องคบกับยายคิมเลย คอยดูเหอะ ฉันจะแฉแกให้คุณไอซ์เกลียดแก นางอิงฟ้า อิงฟ้า เอาน้ำมาเสิร์ฟแขกหน่อยสิ รอสักครู่นะคะ
คุณไอซ์
แม่บ้านแบบเธอเนี่ย รู้จักคุณไอซ์ด้วยเหรอ อ๋อ ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนี่เนาะ เพราะว่าเธอเนี่ยสวมรอยไปเป็นคิม เพื่อแย่งคุณไอซ์เนี่ยไปจากคิม ใช่ไหม
เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ
เลิกโกหกได้แล้ว คุณไอซ์คะ แอนต้องขอโทษแทนคนใช้บ้านแอนด้วยนะคะ ที่แผนสูงไปหลอกคุณไอซ์อะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไอซ์เนี่ยจะแจ้งตำรวจจับมันก็ได้นะคะ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ไป ฉันไล่แกออก
ถ้าผมจะแจ้งตำรวจจับอิงฟ้าเนี่ย ผมแจ้งตำรวจจับคุณไม่ดีกว่านะครับคุณแอน
เออ คุณไอซ์หมายความว่าไงคะ
ผมรู้มาตั้งนานแล้วแหละครับ ว่าอิงฟ้าไม่ใช่คิมตัวจริง ถ้าคุณคือน้องสาวของคุณแอนตัวจริง แล้วผู้หญิงที่ผมเจอวันนี้คือ
ผู้หญิงที่คุณเจอวันนี้ชื่ออิงฟ้าค่ะ เป็นแม่บ้านที่บ้านฉันเอง แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณนะคะ ฉันแค่ไม่อยากเป็นเครื่องมือของพี่แอนค่ะ
ผมไม่โกรธคุณหรอกครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกสนใจอิงฟ้ามากเหมือนกันครับ แต่คุณอย่าไปบอกอิงฟ้านะครับ ว่าคุณมาคุยกับผมแล้ว คือว่าผมกลัวว่าถ้าอิงฟ้ารู้แล้ว เขาจะไม่กล้ามาเจอผมอีกอะครับ
ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากอิงฟ้าด้วยนะคะ อิงฟ้าเขาเป็นคนดี มาหางานทำอยู่ที่กรุงเทพดูแลพ่อกับแม่ ฉันก็อยากให้คนดีแบบอิงฟ้าได้เจอคนดีๆค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลอิงฟ้าให้อย่างดีครับ
ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากอิงฟ้าด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังท้องกับแฟน แล้วเราก็กำลังวางแผนหนีไปด้วยกัน คือแฟนฉันไม่รวยอะค่ะ ฉันกลัวว่าพี่แอนจะไม่ยอมรับ
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยอะไร บอกผมมาได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณไอซ์
ผมชอบแม่บ้านของคุณ ตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วแหละครับ ตอนนี้คุณไล่เขาออกแล้ว งั้นผมขออนุญาตพาอิงฟ้าไปอยู่กับผมก็แล้วกันนะครับ
ทุกคนหลอกฉัน ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอ่ะ
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณยังเอาน้องสาวคุณมาหลอกผมเพื่อที่จะจับผมเลย คิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุณน่ะแย่แค่ไหน ขนาดน้องสาวของคุณเนี่ย ยังทนอยู่ด้วยไม่ได้เลย ไปครับอิงฟ้า
นางอิงฟ้า กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
หลังจากวันนั้น ฉันก็ได้ยินมาว่าคุณแอนต้องหนีหนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนคุณคิมก็มีลูกสาวที่น่ารัก ส่วนฉันก็กำลังจะเป็น
ชุดสวย เหมาะกับเจ้าสาวคนสวย พรุ่งนี้เราจะได้แต่งงานกันแล้วนะ ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าคนอย่างฉันจะมีโอกาสได้เจอคนแบบคุณ ดีใจมากที่ฉันมีโอกาสได้ใส่ชุดแต่งงานแบบคนอื่นเขา ขอบคุณนะคะ ที่กล้าจะรักฉัน ทั้งที่ฉันเป็นแค่แม่บ้าน
ไม่ต้องขอบคุณหรอก มันเป็นเพราะความดีและก็ความน่ารักของคุณ ทำให้ผมรักคุณ คนดีๆ ก็ควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ขอบคุณจริงๆนะคะ